มาแล้วครับพี่น้องมันนี้เบ้ยคักแน่พี่น้องเอ้ยเต็มจานหม้อกอกครับพี่น้องเอ้ยสมตรอนสมตรอนครับพร้อมอ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อใส่ยอดผักไส้ครับ
เสียงเจ๊ะ
อือหือ
ว่าเสียงเขียดอีกากินไปนำฟังเสียงเขียดอีกาไปพร้อม
อื้อหือ
ว่าอ่อมแล้วเนาะ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
มาครับพี่น้องครับอ่อมเนื้อครับพี่น้องอ่อมซีนครับปู อ่อมซีนใส่ผักไส้ครับอู้หูย เออเออ มาครับพี่น้องครับมีสองเมนูเด้อครับนี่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 ที่เด็ดของเฮาครับพี่น้อง มางัดออกเบิ้งครับว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับพี่น้องเอ้ยครับสามร้อยกรัมเด้อพี่น้องครับกับปุกนี่ครับเน้นๆครับสมตรอนสมตรอน
ตอนบ่าวปุ้ย
พูน ลงมาแล้วพี่น้องโอ้โห
จอไปแน่ละนะ
แน่นโจโก้พี่น้อง ปวดโอ
บ่าวปุ้ยกินไปแน่แล้วกระปุกนี่
้ อ๋อพี่น้องเอ้ย
มีสองเมนูจ้ะมื้อนี้เอาไผสนจิตสนใจก็ทักแชทบ่าวปุ้ยจุผักได้เด้อจ้าทางเพจ
พูน
Facebook ผู้ใดรับชม อยู่ทาง YouTube กะมีเบอร์โทรเด้อจ้า ศูนย์แปดสองสี่สี่หกเก้าสองห้าแปดจ้ะพี่น้อง เอา
นะพี่น้องครับเออ
พี่น้องก็โทรสั่งได้จ้ะ
เต็มจานหมอก็ครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ขู่ซื้อคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องมันนี้เบ้ยคักแน่พี่น้องเอ้ยเต็มจานหมอกอครับพี่น้องเอ้ยสมตรอนสมตรอนครับพร้อมอ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อใส่ยอดผักไส้ครับมีทั้งสายดิบมีทั้งสายสุกครับพี่น้อง
เสียงเจ๊ะ
อาหารรสเด็ดครับพี่น้อง
คัก
แน่
อ่ะ เอาไว้จั่งใดล่ะว่าหั่น
นั่นนะ
เอาไว้จั่งซี้มัน มันสิมีซ้อนอยู่มันซ้อนกัน
เออ มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับ
คือเอิงค่ะ ยังไปทางนี้พี่น้องว่าเห็น
โอ้ ลูกโดดไหมพี่น้อง
มีอันแนวรองคอพร้อมเพีย อ่อม
จด อือ
ว่าเสียงเขียดอีกากินไปนำฟังเสียงเขียดอีกาไปพร้อม
อือหือ อืม สมพอดีมาพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อนครับตั้งพี่ ความเนื้อ
ขัวซื่น ว่าอ่อมแล้วเนาะ
อืม
ผมตอน
คมลำไม่ดีไปหน่อย
น้องยิงปาก จับพอดี
ครับแก้มครับพี่น้องเอ้ย
สมพอดี
สุดยอดเลย อื้อหือ ครับ
สนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะพี่น้อง เขาส่งรถเย็น ค่า ค่าส่งก็สิแพงจังหน่อย
มัน
แต่สำหรับพี่น้องส่งฟรี ถ้าเขาไปถามกันได้จ้ะ สอบถามรายละเอียดก่อน ถามแล้วก็ซื้อ
บังคับกันจะว่าเลย
อืม บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง มันบังคับบ่ได้เด้ แล้วแต่ความพอใจผู้ใดมันสิ ซอย
อุดหนุน
อย่าเอาไปซิมไปหยังก็ ก็ได้จ้ะ
ไม่ใช่แล้วกินอะไรหรอก
สิว่าคือพากันกินดูแท้ ของมักพี่น้องของแซ่บ แนวบ่าวปุ้ยมักก็เลยขายไปเลย
แนวแซ่บนะพี่น้องกินเลยครับแนวแซ่บ
กระปุกหนึ่ง อือฮึ กระปุกละสามร้อยยี่สิบบาท ปริมาณสามร้อยกรัม สามขีดแล้วพี่น้อง เติมหมูปุ้งอีกจ้ะ หยัง หาหยัง
อืม ตอนผัก
ผักใส่พอ
กินสมลงไปก่อนส่วนน้ำร้อนลงก้น แต่ว่ามันสิลงไปหอดกระเพาะมันหาดกับน้ำทางสุกพอดีครับ
อืมบักพริกแซ่บคักอืม บ่อั่นบ่แก่คักนะบักพริกนะ เจ้าว่าบ่
แซ่บบักพริกก็สิพอได้กินอยู่นั่นแหละ
บ่เป็นหน่วยก็บ่ได้กินเด้ หุ่นๆอยู่เลยบักพริก อืม ไปอีตูไทยพร้อม จัง ว่า มันบอกบวบก็มี อืม
โอ้น่าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ลงอันใดแล้ว <coughs> บ่อยากขึ้นนะรถ
ส่วนมันเป็นพอดีแล้วจ้ะนี่ เห็นแดงๆ เนื้อมันงามเนาะ
แม่น แต่ตรง
เนี่ยพี่พลอย กินด้วยใส่กระแสบได้สมบ่าวปุ้ย
กินแล้วเครื่องล้างกล้วยท่านเขาปากซ้ำกล้วยผ้าแรงก่อน
ให้อยู่ไกลสิสั่งให้ทางบ้านก็ได้ อยู่ทางบ้านสิสั่งให้ทางไกลก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าต้องสั่งก่อนนะจ๊ะ สิขี่รถมาเอาเลยบ่ได้
ที่ตามออเดอร์ครับ
เฮา เฮาเฮ็ดเป็นรอบจ้ะ เป็นรอบส่ง อันนี้เป็นรอบส่งวันที่สิบห้าเด้อพี่น้อง สั่งมื้อนี้กับวันที่สิบห้าแล้วส่งให้ สั่ง หลังจากสิบสาม วันที่สิบสาม หกโมงแลง หลังจากนั้นไปสิเป็นรอบต่อไปอีก
โอ้
พี่น้องอาจจะงงเขาไปถามมึงก็ได้
แซ่บพี่น้องเลย
อืม ลูกโดดมา จังอีหลี
อ๋อ
ปริมาณเท่าใดเราบอกไปชัดเจนเลยพี่น้อง
ว่าได้หลายเติบเด้พี่น้องสามร้อยกรัม
หลายก็สองอยู่เด้ปุ้ย
งาม
มันดีอยู่พิษตะนี่บ่พริกอ่ะ อยู่ใต้ถาดพี่เอ้าผงนี้จ้อย
อืม
อืม อืม เพราะว่าไม่รู้รส
มันหยัง
ตะไคร้
ฮะ อื้อหือ จังเลยอืม
น้ำรองคอ
อืมฟ้าแหลวะ
อืมทางละเอียด
โอ้ยตกอ่ะ มันฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย
จะไปถ่วง กินบ่หมดกันว่า มันสมพอดีแล้วพี่น้องใส่ตู้เย็นเลย กันมาพอใจแล้วมา
เอาเสริมซ้ำนี่แล้วเอา ใส่ตู้เย็นปั๊บไปเลยพี่น้องอืม อืม ถึก
ฮะไม่ค่อยนี่ไหม จังผัก โอ้เผ็ด
จังงแซ่บ โอ้แซ่บไปเลยพี่น้อง <laughs> ต้มเนื้อก็แซ่บครับต้มงัวก็แซ่บครับพี่น้องต้มแบบตอนนะพี่น้องเด้อ เอาจังนี้ก็ขอขอบคุณกับคุณนะครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมกับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้ใดก็สิสร้างสมกับ ในเพจบ่าวปุ้ยจุผักเด้อพี่น้องกดเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องมีหลายอันหลายอย่างครับมีทั้งแบบสับมีทั้งแบบตอนนะพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่เด้ออีพ่ออีแม่อย่างอื่นอย่างอายสุขทุกคนครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นำมาเด้อ